สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับจะมีต้นโคโลคาเซียต้นหนึ่งต้นนี้เป็น Red Eye นะครับ ต้นนี้เป็น Red Eye Red Eye ต้นนี้นะครับจะมีปัญหาในเรื่องของใบนะครับ จะสังเกตว่าใบเขาจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับจะเป็นหยิกๆแบบย่นๆบ้างนี้ครับ แล้วก็ไปดูที่ยอดครับ นี่นะครับ ยอดเริ่มที่จะ มาแบบ ทีๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็สังเกตที่กาบครับ สีกาบจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ นี่บ่งบอกว่าต้นนี้ เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูระบบรากนะครับ รากที่ก้นกระถางก็ดูเยอะอยู่นะครับอ่าดูเลยครับว่ารากนะครับเป็นกระถางเก่านะครับ เป็นกระถางเก่าแล้วมาเปลี่ยนใส่กระถางใหม่ปรากฏว่ารากนะครับมีอาการ เน่านะครับนี่เป็นสีน้ำตาลเข้ม นะครับ อาการแบบนี้นะครับ ยิ่งปล่อยไป นะครับยิ่งปล่อยไปก็จะทำให้ใบเนี่ย ไม่สมบูรณ์นะครับก็จะเป็นต้นที่แคระแกร็นนะครับซึ่งผมก็มีต้นที่ มีเคสแบบนี้ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มี ไว้ลาวานะครับมีไว้ลาวาสองต้นที่เป็นแบบ ใบแคระแกร็นแบบนี้ เดี๋ยวจะไปดูเลยนะครับว่าเป็นยังไง อ่าและนี่นะครับเป็นไว้ลาวาที่บอกว่ามีปัญหานะครับ อ่า นี่ครับสังเกตว่า จะมีใบแคระแกร็นนะครับ อ่าซึ่ง แรกจะเริ่มแรกของการแก้ปัญหาก็คือการตัดใบนะครับ ตัดใบทิ้งดูเง่าเขาก็ได้นะครับ นี่ครับเง่าใหญ่มากต้นที่ มีอายุเยอะแล้วนะครับปลูกได้ประมาณ ห้าถึงหก เดือนแล้ว ครับ ก็ตัดใบนะครับ แก้ปัญหาครั้งแรกคือการตัดใบ ตัดใบตัดใบตัดใบ แต่พอใบใหม่ขึ้นมาก็ยังแกลนเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังแกลนเหมือนเดิมดังนั้นผมก็เลย อ่า เป็นวิธีสุดท้ายนะครับใช้วิธีสุดท้ายนั่นก็คือการ ตัดโคนครับ นี่ครับ ก็จะทำการตัด ตัดโคนเลยนะครับ ตัดออกไป แล้วก็เอามาอบครับ หลังจากที่อบได้ประมาณหนึ่งเดือน นี่นะครับ ใบเขาแทงขึ้นมา เป็นสภาพปกติแล้ว นะครับ หน่อที่ขึ้นมาใหม่ก็เป็นสภาพปกติ แล้วดูรากครับ สภาพรากดีมาก นี่นะครับ รากก็เพิ่งแทงพ้น กระถางพ้นก้นกระถางมาไม่เยอะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ หน่อกำลังจะแทงครับ ครับรากดีมาก เดี๋ยวก็จะ นำออกมาปลูกด้านนอกนะครับ นี่ก็คือการแก้ปัญหาในเรื่องของใบหยิกนะครับ เป็นต้นที่แคระแกร็นนะครับ แล้วก็นำมาอบนะครับ เปลี่ยนวัสดุ เปลี่ยนวัสดุแล้วนะครับ เปลี่ยนดินปลูก เปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนอะไร ทำทุกอย่างแล้ว ปรากฏว่ามันไม่ดีขึ้น ก็เลยต้องได้เอามา อบแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นมากๆเลยนะครับ นี่นะครับ อย่างต้นนี้นะครับ ต้นนี้มาจาก ปลายไหลนะครับ ซึ่ง จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วนะครับ ก็นำมาอบก็ ฟื้นคืนสภาพได้ มีหลายต้นเลยที่ ใช้การอบนี้ช่วยชีวิตนะครับ ทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีขึ้น อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ คือโคเมเนอร์ ต้นนี้ก็ ใบไม่สมบูรณ์นะครับ ก็ทำการตัด ตัด ชิดโคนเลยนะครับ ตัดจำเลย เสร็จแล้วก็แทงใบใหม่ขึ้นมา แต่หน่อของเขานะครับ แซงต้นแม่ไปแล้ว ดังนั้นเรดอายต้นนี้นะครับ ก็จะ ตัดนะครับ แล้วก็จะเอาไปอบนะครับ ชิดเลยนะครับ ตัด ลงมาประมาณนี้เลย แล้วก็ตัดรากออกครับ ให้เขาสร้างรากใหม่ แล้วก็จะเอามา ชำครับ ซึ่งวัสดุชำก็ได้หมดนะครับ อันนี้เหลือจากการปลูกต้นไม้อย่างอื่นก็ เลยเอามาใส่นะครับเป็นหินภูเขาไฟกับ ขุยมะพร้าวนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ไปรดน้ำแล้วก็เอาไปใส่ตู้อบ ก็จะเอามาไว้ในตู้อบนะครับอบไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะ สังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับในการแก้ปัญหาโคโลคาเซียนะครับ ถ้าเกิดใครมีปัญหาแบบนี้นะครับก็ลองนำไปใช้ได้นะครับ หรือใครมีอะไร ที่จะแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาบอก แล้วก็มา แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ การปลูกต้นไม้นะครับย่อมมีปัญหา ต่างๆมากมายนะครับให้ค้นหาได้เรียนรู้กันนะครับจงอย่าหยุดนิ่งในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป ปลูกต้นไม้ให้มีความสุขนะครับเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ